อีกสักหนึ่งหนุ่มละกันนะฮะกับกั้งวรกรคนนี้ต้องบอกว่าเป็นคนที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองนะครับมีเวลาว่างปุ๊บก็จะหาความรู้ใส่ตัวตลอดล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเขาก็ลงทุนนะไปเพิ่มทักษะด้านศิลปะวัฒนธรรมไทยด้วย
ชื่นชอบการเต้นถึงขั้นลงเรียนเต้นทุกคลาสทุกแนว ล่าสุดนักร้องหนุ่มกั้งวรกรกลับเผยให้ได้เซอร์ไพรส์ว่าเพิ่งไปลงเรียนรำไทย โดยอาศัยเวลาว่างจากการทำงาน เพราะอยากมีทักษะและความสามารถพิเศษทางด้านนี้ติดตัว นอกจากจะเป็นการอนุรักษ์การแสดงดั้งเดิมของไทยแล้วนะคะ หนุ่มกั้งก็จะได้พูดกับคนอื่นอย่างเต็มภาคภูมิ ว่าเป็นคนไทยที่มีความสามารถพิเศษนั่นก็คือรำไทยค่ะ
ไปเรียนเต้นสาขานู่นสาขานี้แบบของยุโรปบ้างของนู่นนี่บ้างจนเราลืมไปว่าเออมันมีมันมีของไทยนะที่ที่เราอาจจะเคยคุ้นเคยตอนเด็กๆคือเราเป็นคนไทยถ้าสมมุติว่าคุณลองคิดง่ายๆว่าถ้าถ้ากั้งลองไปอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วมีแต่คนถามว่าเออคุณเต้นแนวไหนเต้นนั้นเราเต้นนี่เต้นนี่หมดแล้วเขาบอกเอ้าแล้วถ้าสมมติไทยแดนซ์อะ ถ้าเราทำไม่ได้ขึ้นมามันจะกลายเป็นว่าเอ้ยเออทำไมเราไม่ให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมของเราเองความพอใจกั้งก็น่าจะอยู่ที่ว่าเราเราสามารถรำได้โดยไม่อายแล้วก็จริงจังขนาดไหนก็อยากจะสามารถแสดงให้ทุกคนได้เห็นได้เราเป็นสายเต้นอยู่แล้วในในคอนเสิร์ตต่างๆถ้าสมมติเราอยากจะเอามาประยุกต์รวมกันแล้วก็มาใช้มันก็น่าจะเป็นอะไรที่แตกต่าง
ส่วนเรื่องงานเพลงหนุ่มกั้งยืนยันไม่ทิ้งแน่นอน โดยตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเตรียมงาน และเพลงนี้นะคะยังได้เห็นตนแดนซ์อยู่เหมือนเดิมด้วยละค่ะ